ครับ นี่คือพันธุ์อิตาม่านะครับน่าเลี้ยงมากเลยครับ ถ้วยน้ำหวานก็เยอะครับ เก็บเกี่ยวแต่ละครั้งก็ได้ น้ำหวานก็ จำนวนมากเหมือนกันครับ น่าเลี้ยงครับพันธุ์นี้อิตาม่า ครับนี่ก็เป็นพันธุ์หนึ่งที่ลุงชอบนะครับ ลุงอยาก นำมาเลี้ยงแต่ว่าของลุงก็ ยังมีน้อยนะครับ ลุงชอบมากครับเพราะว่า เขาผลิตน้ำหวานได้เยอะครับ จับแต่ละครั้งนี้ในถาดนี้น้ำหวานจะเต็ม รสชาติน้ำผึ้งของอิตาม่านี่ก็คือ หวานนำเปรี้ยวตามนะครับ เปรี้ยวๆหวานๆก็เป็นตัวยาที่ดีมากเลยครับ
VFX Twitter. VFX Twitter.